สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวนมารีจ้าสวนมารีจ้า วันนี้วันที่แปดธันวาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ วันนี้มารีมาแต่เช้าวันนี้วันที่แปดวันพุธที่แปดธันวาคมนะคะอากาศบ้านพี่น้องเป็นยังไงบ้างนะคะที่สระแก้วเราวันนี้เช้าวันนี้นะคะสิบเก้าองศากำลังสบายสบายนะคะวันนี้มารีพามาเปิดเปิดเลยคือ <laughs> Red Eye Gecko นะคะจ้ะ แต่ยังไม่มีจำนวนนะคะแต่มารีอยากให้พี่น้องได้ชมนะคะ Red Eye Gecko นะคะจ้ะ ตู้หลังนี้คือตู้หลังนี้เป็นคือเป็นตู้ตู้บอลที่มารีเอฟมาแล้วก็เป็นไม้ที่ดูแลยากนะคะ Red Eye Gecko เขาจะมีเขาจะมีประมาณนี้นะคะมีสะดือแล้วก็ มีใบ สีเขียวตองอ่อนเนาะสีเขียวตองอ่อนและมีต้นนี้มามีต้นนี้มามีมีกลายนิดหน่อยนะคะมีกลายนิดหน่อยนะคะจ้ะมีกลายมีกลายมีกลายนิดหน่อยมีแบบว่ามีมีด่างด่างนะคะ มีด่างด่างนะคะ เห็นไหมคะนะคะแล้ววันนี้จะพามาดูความคืบหน้าระหว่างแบบว่า แบบว่า เลมอนไซส์นี้เราก็มีนะไซส์ตั้งแม่พร้อมลูกอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูความความแตกต่างระหว่างหน้าฤดูฝนกับ ฤดูที่ เข้าสู่หนาวหรือว่าเข้าสู่แบบรอยต่อระหว่างระหว่างฤดูนะคะว่าต้นไม้เราจะเป็นยังไงมันก็จะแตกต่างกันเยอะเลยนะคะคือถ้าเข้าฤดูที่แบบฤดูหนาวหรือฤดูแล้งนะคะฤดูแล้งมันก็จะต้องเราจะต้องดูแลเรื่องน้ำเป็นปัจจัยแรกเลยนะคะน้ำถ้าฤดูฝนเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยมีปัจจัยเท่าไหร่คือหายห่วงเรื่องปัจจัยเนาะไม่ใช่ว่าไม่เท่าไหร่นะคะจ้ะโอ้โอ้ ชนขากล้องขอโทษที นะคะเสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็คือ Black Magic Glide นะคะไซส์ตั้งแม่เลยนะคะไซส์ตั้งแม่เลยอยู่ที่ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะเราส่งตะกร้าให้ได้แต่แต่ค่าส่งค่อนข้างสูงถ้าส่งตะกร้านะคะ เป็นแบบมีมีลูกพร้อมมีอะไรพร้อมอย่างเงี้ยนะคะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะแป๊บเดียวเดี๋ยวพาไปชมออดิบและความแตกต่างระหว่าง ระหว่างฤดูนะคะจ้ะเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ Black Magic Glide นะคะ Black Magic Glide ใบเขาจะมีเสน่ห์และมีลวดลายมากนะคะ ลวดลายแบบเนี้ย มีหลายสีอยู่ในใบเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ จ้ะ จ้ะ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์แต่ละแต่ละพืชแต่ละพันธุ์เนาะ จ้ะอันนี้ก็คืออโลฮานะคะอโลฮานะคะเดี๋ยวมารีขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สวยนะคะ ใหญ่แล้วสวยนะคะนี่ค่ะ ใหญ่แล้วสวย ต้นลูกต้นลูกก็มีจำหน่ายอยู่นะคะมีไซส์นี้อยู่ที่พันสองอีกไซส์เล็กอยู่ที่แปดร้อยนะคะอโลฮานะคะ มารีก็ลงกระถางใหญ่ไว้ก็สวยๆเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็น อ่ Black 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 อะไรนะ Black Runner นะคะ Black Runner นะคะ อันนี้อโรฮานะคะ อันนี้ Black Runner นะคะ อันนี้ Black Black Beauty นะคะ Black Beauty Black Beauty ความเสน่ห์ของเขาก็มีลวดลายหลายสีนะคะ ลวดลายหลายสี ลวดลายหลายสี คือใบเขาจะเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ เนี่ยยิ่งใบนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะ สวยมาก Black Beauty เนาะมีไซส์เล็กๆน่ารักตะมุตะมิอยู่ร้อยเก้าสิบก็มีนะคะจ้ะ และอันนี้โคไมเนอร์นะคะ คืออยากดูไซส์อยากดูราคาก็ทัก add ไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเลยจะ ลงเบอร์โทรไว้ในใต้คลิปนะคะ ต้นนี้มีที่มาที่ไปนะคะ Black Magic ของเรา แต่ที่จริงเราจะปลูก Black Ripple นะคะ Black Ripple คู่กับต้นนี้นะคะ คืนนี้เราโดนโดนฉก <laughs> ตัดลวดหนามเข้ามา <laughs> นะคะ ไม้ด่างสวยๆของเราก็มีนะคะจ้ะแล้ววันนี้จะพาไปดูชมความแตกต่างระหว่างระหว่างฤดูนะคะ ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนกับฤดูที่ ที่ น้ำไม่ค่อยมี ถ้าหน้าฝนแล้วเราก็จะหายห่วงเนาะอย่างอย่างเช่นที่เป็นความแตกต่างนะคะ ก็คืออย่างเช่นออดิบต้นนี้นะคะ ออดิบต้นนี้คือช่วงฝน ช่วงฝนนี้จะ ช่วงฝนนี้จะ ใบไม่ค่อยมี เพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาก็ละโรยละโรย มีแค่สามใบหรือสี่ใบ แต่ช่วงฤดูนี้ทำไมเขา สวยมากนะคะ แต่ไม่ค่อยมีลูกนะคะ ลูกลูกลูกก็มีจำหน่ายอยู่นะคะ แต่ทีนี้ว่า บางท่านก็ได้ไป บางท่านก็ไม่ได้ไปนะคะ มารีต้องขอโทษด้วย เพราะว่ามารีไม่ปล่อยที่แบบว่า ต้นไม้ไม่พร้อมนะคะ ต้นไม้ไม่พร้อมมารีไม่ปล่อย แต่ก็ขยันขยันทักเข้ามาได้นะคะ คือถ้ามีปล่อยก็คือปล่อยนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าไม่พร้อมมีตรงไหน ต้องอนุบาลให้พี่น้องได้ ได้ว่า เออเขาติดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความแตกต่างต่างฤดูนะคะ คือออดิบต้นนี้นะคะ ออดิบต้นนี้ส่วนผสมของเราก็ไม่มีอะไรมาก มีมะพร้าวสับนะคะ ใบก้ามปู แล้วก็ มารีจะหมักใบไผ่ไว้กวาดใบไผ่ไว้ก็ผสมเข้าไปนะคะ แล้วก็ มีเพอร์ไลท์นะคะ ที่ไม่ให้ ดินเขาแบบ ที่แบบละลายแล้วก็ไม่ใช่ให้ แฉะอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นวิวัฒนาการเข้ามาใหม่นิดหน่อย นะคะ ใส่เพอร์ไลท์เข้าไปนิดหน่อยนะคะ จ้ะแล้วเสร็จแล้วก็ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเข้าไว้นะคะ ไว้ไว้ไว้ในตัวนี้เลย คือตอนตอนนี้เขาสวยได้ใจมากนะคะ สวยได้ใจมากแล้วทีนี้เป็นต่างฤดูฤดูฝนเนี่ย โหแป๊บแป๊บใบก็ละนะคะ เลมอนต้นนี้ก็คือต้นใหม่ที่เราเราปลูกขึ้นมาไว้เป็นเก็บแม่พันธุ์นะคะจ้ะ อันนี้ Kona Coffee Kona Coffee ก็ความแตกต่างจากฤดูฝนนะคะ ความแตกต่างจากฤดูฝน ฤดูฝนเนี่ยลูกจะดกมากเลยนะคะ ดกมากจริงๆนะคะ ดกเต็มต้นแต่ละต้นเลยค่ะนะคะ ดกเต็มต้นแต่ฤดูฝนนี้คือเหมือนเขาเงียบๆแต่ต้นเขาสวยขึ้นนะคะ ต้นเขาสวยขึ้นนะคะ นะคะ ก็มีลูกอยู่ถ้าพร้อมก็จำหน่ายนะคะ ลองทักเข้ามาดูนะคะ อันนี้ Hawaiian Punch นะคะ Hawaiian Punch นะคะ จ้ะ Hawaiian Punch นี้มารีรับมาแบบ สามต้นแล้วมารีก็ใส่ในกระมังเดียวเลยนะคะ อันนี้ Diamond Head นะคะ ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ Diamond Head Diamond Head นี่ก็มีลูกขายขายอยู่เป็นแบบ ถ้ามีพร้อมมารีก็บอกว่ามีนะคะจ้ะ Diamond Head กอนี้กอนี้สวยมากนะคะ ใบเขามีเสน่ห์มากนะคะ นะคะ อันนี้เป็นบอนเก่าที่มารีเป็นบอนเก่าที่มารีปลูกไว้แต่นานแล้วบอนกระดาษเขียวนะคะนะคะ บอนกระดาษเขียวนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวพาไปชม อะไรนะ เอ่ออะไรจระเข้อะ Crocodile นะคะ Crocodile แต่ Crocodile แท้ไม่แท้มารีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยแต่มารีซื้อมาเทียบแล้วนะคะ ซื้อมาเทียบแล้วนะคะ อันนี้ Black Magic Line กระถางนี้สวยมากนะคะมีหลายมิติมากนะคะ Crocodile Crocodile เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่มารีซื้อมาแบบว่ามาเทียบดูกับต้นที่ของเรามีอยู่ดั้งเดิมที่เราซื้อมาในนาม Black Magic นะคะ อึ๊บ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  อย่าหล่นนะเธอ Crocodile นะคะ นี่ต้นนี้ที่มารีซื้อมานะคะ ที่ซื้อมา ใบมีมิติมากนะคะ ก็ใบเขากำลังขยึกขยึกขยึก นะคะสวย เลมอนต้นนี้คงใบเหลืองละเดี๋ยวก็ต้อง เอาออกแล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามา จบคลิปอยู่ที่บอนเลมอนเนาะ บอนเลมอนบ้านพี่น้องสวยหรือยังนะคะท่านไหนที่รับไปสวยหรือยังคะวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ อยากได้อะไรก็ถามเข้ามาได้ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเอ้า อะไรเนี่ย อ้าวกล้อง สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านวันนี้มาช่วงนี้มารีหายไปนิดหน่อยเพราะยุ่งกับ ยุ่งกับงานสวนนะคะเมื่อวานก็ไปฉีดวัคซีนเข็มเข็มที่สามนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ เลมอนเรามีตลอดนะคะถามเข้ามาได้มีไซส์สี่ร้อย หกร้อย หนึ่งพันสองร้อยนะคะมีสามไซส์นะคะวันนี้มารีขอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามมารีนะคะ อย่าลืมกดติดตามมารีกดกด subscribe อันเดียวกันไหมกับติดตามนะมาเลย <laughs> มีแบ็กเมจิกะแบ็กแบ็กเมจิกธรรมดาต้นถูกๆก็มีนะคะร้อยยี่สิบบาทไม่รวมส่งนะคะจะถามเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ วันนี้มารีขอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย